สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ มาชวนคิดต่างนิดนึงนะครับผมก็ไม่ถือว่าต่างอะไรมากอะแต่ว่าคิด แปลกๆนิดนึงนะครับผม วันนี้ เราขุดโคกหนองนาแล้วเนาะ ขุดโคกหนองนาแล้วเรามีน้ำนะครับ มีน้ำมีข้าวมีนาทุกคนก็ รู้ตื่นตัวนะครับผมการแบ่งพื้นที่ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็มีน้ำมีนา มีที่พักอาศัยมีป่านะครับผม แต่การทำเกษตรเรามันขาดอยู่สิ่งหนึ่งนะที่เรายังไม่ค่อยจะพูดถึงกันนะก็คือการ ทำปุ๋ยนะครับผมการทำปุ๋ย ผมอยากชวนพี่น้อง ทำปุ๋ยนะครับผมทำปุ๋ยแต่เรา จะใช้วิธีไหนที่มัน ง่ายที่สุดนะครับผมง่ายที่สุดและก็สะดวกที่สุด ในการทำ ไม่ต้องนำเข้านะครับผมไม่ต้องนำเข้า แล้วก็ไม่ต้องนำออก <laughs> ไม่ต้องนำเข้าแล้วก็ไม่ต้องนำออกก็คือไม่นำเข้าปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะผมคิดดูแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือ ปุ๋ยเคมีนะฮะปุ๋ยเคมีตกกิโลละ เกือบ30 บาทแล้วนะครับผม ใช่ไหม5 35โอ้30 กว่าแล้วนะครับผม50 กิโล ก็ 1,700 1,800แล้วน่าจะอยู่ที่3เกือบ40 บาทนะฮะค่าขายปลีกก็เกือบ40 บาทกิโลนะกิโลละนะ อันนี้ปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะสูตรไหนก็ไม่ต่ำกว่าลูกละ 1,500 แล้วตอนนี้นะครับผม 1,500 แล้ว เราตกกิโลละ15 บาทคิดเป็นคำนวณเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเงินออกมา ตี15 บาทแล้วกัน โอ้ยไม่ใช่30 บาทสิ30 บาท35แล้วกัน35ตกประมาณลูกละ 1,700 นะ35นะครับผม 1,700 ได้แค่50 กิโลนะครับผม 1,700 นี้ ตีเป็นกิโลต่อกิโลนะครับผมปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ก็50 กิโลก็250อินทรีย์แบบดีๆเลยนะแบบราคาถูกสุดนะฮะก็ ตกกิโลละ5 บาทนะครับผมกิโลละ5 บาทนะ กิโลละ5 บาทมีความชื้นไปแล้วไม่ต่ำกว่า เท่าไหร่ความชื้นก็น่าจะอยู่ประมาณ 30% นะปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม อันนี้ แนวคิดของผมคือ เรา เราแบ่งที่ดินส่วนที่เป็นการปลูกป่าออกมาสัก 10% ของพื้นที่นะครับผมหรือสัก 5% ก็ได้ สมมติเรามีที่สัก10ไร่เนี่ยเราแบ่งออกมาสัก2งาน2งาน เพื่อที่จะปลูกอ้อยนะครับผมปลูกอ้อย เอาอ้อยธรรมดาทั่วไปนี่แหละพันธุ์โรงงานทั่วไปนี่แหละเนี่ยผมปลูกแล้วเนี่ยประมาณ2งานพื้นที่ผมก็ปลูกประมาณ2งานอันนี้อ้อยอายุ3เดือนนะครับผม3เดือน ผมมองว่าเราไม่ต้องไปถึง1ปีแล้วตัดครั้งหนึ่ง ผมมองว่า ตัดสัก6เดือนครั้งหนึ่งนะครับผม6เดือนครั้งหนึ่ง ก็เราก็จะทำการหมักปุ๋ย6เดือนต่อครั้งนะครับผม1งาน2งานนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก5ตัน5ตัน5ตันอ้อยนะ5ตันอ้อยสด แต่ผมว่าเกินนะเพราะเราเอาใบมันด้วยนะใบมันด้วย ก็เอาตีไปสัก7ตันแล้วกัน7ตันอ้อยสด เราก็เอามาบด แล้วก็ ไม่ต้องผสมอะไรเลยก็ได้นะครับผมคลุมฟาง แล้วก็เอารำมาโรยข้างๆนิดนึงเพื่อที่จะล่อจุลินทรีย์ในป่านะครับเราคลุมไว้ในป่าอย่างนี้ก็ได้นะครับผม จุลินทรีย์ในป่าหรือเชื้อรานะฮะที่ให้มันย่อยสลายเร็วๆเราไม่ต้องทำหนาเอาสัก ไม่เกิน กองไม่เกิน30เซนเนี่ยให้มันระบายน้ำระบายความร้อนได้ดีฮะกองเป็นผืนไปเลยนะฮะประมาณสัก30เซน สูงนะความสูงนะความสูงของกองอ้อยนะ บดแล้วก็ กองไว้30เซนแล้วก็หาฟางมาคลุมรดน้ำ ทุกๆอาทิตย์นะครับถ้าเป็นหน้าแล้งถ้าเป็นหน้านี้ก็ ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดเนาะนะครับผมไม่ต้องรดแล้วเราก็ จะ6เดือน6เดือนเราจะได้ปุ๋ยครั้งหนึ่ง ประมาณว่า เดือนธันวาเราทำ ครั้งหนึ่งธันวาครั้งหนึ่งแล้วก็ เพื่อไว้ใส่นาข้าวนะฮะนาข้าว6ตัน 5-6 ตัน จริงๆใช้ไม่หมดหรอกนาข้าวก็ ถ้าเราทำนาไร่หนึ่งก็ตันหนึ่งเต็มที่นะครับผมตันหนึ่งเต็มที่ Input Output นะฮะ คือการทำเกษตรมันต้องมี Input Output นะ Input ก็คือ เป็นปุ๋ยนะครับผม Output ก็คือผลผลิตนะ ผลผลิตอยากได้ผลผลิตเท่าไหร่เราควรจะมี Input เท่านั้นนะผมสมมุติว่าเราได้ อยากได้ข้าวตันหนึ่งเราก็ควรจะมีปุ๋ยเข้าไป ตันหนึ่งเหมือนกันนะครับผมตันหนึ่งเหมือนกัน แล้วเราก็ใช้หลักการแบบว่า ให้ธรรมชาติมันทำงานโดยใช้แสงแดดกับคลอโรฟิลล์ของตัว ใบพืชเนี่ยมาสังเคราะห์แสงแล้วก็เก็บน้ำตาลในต้นนะเก็บพลังงานในต้น แล้วก็จับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศเข้ามา สร้างคาร์บอนโดยที่เราไม่ต้องไป หาจากภายนอกเลยนะครับผม ตอนนี้คือไม่แสวงหาภายนอกแล้วเราจะจัดการแต่ภายในสวนเรานะครับผม ก็คือไม่ต้องไปหาปุ๋ยข้างนอกแล้วไม่ต้องไปหา ขี้วัวขี้ควายอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องหาแล้วเราจับในสวนของเราเนี่ยทำปุ๋ยเลยนะครับผม แล้วก็ เราก็ มาจัดการบดให้มันละเอียดแล้วก็หมักนะครับผม ผมมอง อยู่2ตัวก็คือมีอ้อยกับเนเปียนะฮะเอามาผสมกัน อ้อยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมีความหวานนะครับมีน้ำตาล โตเร็วด้วยเนี่ย3 เดือนก็เท่าๆกับเนเปียนะ แต่อ้อยผมมองว่ามันตัด ปีหนึ่งตัดได้แค่2ครั้งนะฮะถ้าความคิดผมนะประมาณ2ครั้ง แต่เนเปียจะตัดได้4ครั้งนะฮะหรือสัก4เดือนครั้งหนึ่งนะ แต่ผมมองแล้วว่าผมจะตัด6เดือนครั้งหนึ่งทั้ง2อย่างนะครับผมก็จะแซมไปเรื่อยๆตรงไหนที่มันมีที่ว่างผมก็จะแซมปลูกแซมไปเรื่อยๆนะครับตามจุดไหนที่มันมีหญ้าเกิดนะครับผมยกเว้นทางเดินอย่างเงี้ย จุดไหนที่มันมีหญ้าเกิดเนี้ยข้างๆป่าแล้วเนี่ย เราก็ใส่อ้อยใส่เนเปียไปนะฮะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมใส่เข้าไปเพราะพวกนี้มันปลูกครั้งเดียวถ้าเราตัดชิดพื้นดินเลยนะตัดชิดพื้นเลยนะ เอาเครื่องตัดหญ้า มาตัดชิดพื้นเลยมันจะงอกดีมากนะครับผม มันปลูกครั้งเดียวนี่อยู่ได้เป็น 5-6 ปีนะครับผมแล้วไออินพุตของต้นอ้อยเนี่ยเราก็ไปกวาด ใบไม้นะฮะไปกวาดใบไม้ใน ใต้ต้นไม้เนี่ยใต้ป่าในป่าเนี่ย มากระจายให้เขานะครับผม พวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยเราก็ตัดไปกอง ข้างๆโคนเขาอันนั้นก็คืออินพุตของต้นอ้อยนะครับผม น้ำเราก็มีเปิดไปเลย รดไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือ การทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนี่ยอย่างใบไผ่อะไรเงี้ยเราก็กวาดมาให้ อ้อยนะครับผมแล้วเราก็เอาอ้อยมาบด เนี่ยตอนนี้ก็คือบดแล้วนะฮะบดเมื่อเช้านี้ บดด้วยเครื่องบดโซลาร์เซลล์นะประมาณ3ชั่วโมงนะฮะ3ชั่วโมง3ชั่วโมงถ้าเป็นเครื่องเดิมที่ผมถอดออกก็ ใช้น้ำมัน3ลิตรนะครับผม3ลิตรก็ตกไป95ตอนนี้ก็ลิตรละ45บาทก็ตก103 140บาทแล้วนะครับผม ถ้าใช้ไฟฟ้าก็มอเตอร์3แรงก็อยู่ที่ ชั่วโมงละ15บาทนะครับผม3แรง 2,000 วัตต์ 2,220 วัตต์ชั่วโมงละ2หน่วยก็10บาท30บาท นะครับผมอันนี้คือต้นทุน ของพลังงานที่ถ้าเราพึ่งพาเขานะถ้าเราพึ่งพาไฟฟ้าคนอื่นถ้าเราพึ่งพาน้ำมันน้ำมันจะแพงมากก็คือ ประมาณ135นะณจุดนี้นะครับผม รวมค่า maintenance เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน อะไรอีกนะครับตกไปแล้วประมาณ ชั่วโมงละ50 บาท50ก็150 บาทนะครับผม3 ชั่วโมงก็150 บาทเนาะ ชั่วโมงละ50 3 ชั่วโมงแต่อันนี้เราใช้โซลาร์เซลล์เลยนะครับผมดัดแปลงมอเตอร์นะฮะ เป็นมอเตอร์3เฟสนะฮะ220 โวลต์นะครับผม ใช้มิตซูบิชิฮะ ผมไปถอดมาจากไอ้มอเตอร์โม้ปูนของผมนี่แหละนะครับผม เอามา ใช้นะครับผม แต่เราลงทุนในเรื่องของแผง เยอะหน่อยนะครับผมใช้แผง340 วัตต์18 แผงนะฮะครั้งเดียวซื้อครั้งเดียว แผงอายุใช้งาน25 ปี ก็ตกไปปีละเท่าไหร่ ปีละ100 กว่าบาทต่อแผงเนาะต่อแผง ปีละ100 กว่าบาทแผงหนึ่งผลิตไฟได้ ประมาณ3 5 15ประมาณ 1.5 กิโลวัตต์ ต่อวัน ต้องคิดเป็นตัวเลขนะมันถึงจะดูว่าคุ้มทุนหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นโซลาร์เซลล์ผมว่าถูกสุดนะครับผม ต่อวันก็กิโลวัตต์ละ แผงละ100 กว่าบาท ก็กิโลวัตต์ละไม่ถึงบาทนะฮะ กิโลวัตต์ละ กิโลวัตต์ละบาทนะฮะไม่ถึงฮะ ประมาณตีไปกิโลวัตต์ละบาทก็ถูกกว่าไฟหลวงไฟหลวงก็กิโลวัตต์ละ5 บาทของเราก็กิโลวัตต์ละบาทนะแต่ว่าลงทุนครั้งแรกเยอะหน่อยนะครับก็คือ ลงทุนครั้งเดียวก่อนนะครับผม แล้วก็มาดัดแปลงอุปกรณ์ใช้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะฮะ11 แอมป์3เฟส220 โวลต์ ตัวมอเตอร์ก็ มิตซูบิชิ3แรง3เฟส320เอ้ย220/380 โวลต์ปรับเฮิร์ตได้ถึง60 เฮิร์ตนะฮะเราก็ปรับเฮิร์ตให้มันเร็วช้าได้ อันนี้ก็คือแนวคิดนะครับผม อันนี้คืออ้อยที่กองเมื่อเช้า อันนี้ประมาณตันหนึ่ง ตันหนึ่งก็ถ้าเราซื้อปุ๋ยเคมีตันหนึ่งเท่าไหร่ ตันหนึ่งก็อยู่35,000นะครับผม35,000ตันหนึ่ง35,000ปุ๋ยอินทรีย์ตันหนึ่ง5,000นะ5,000อันนี้ขี้ไก่ขี้วัว ปัจจุบันนี้ก็ตกตันละ30 กิโลเขาขาย3ถุงร้อย ไม่ถึง30 20 โล3ถุงร้อยก็20 โลก็เอา6 50 โลโลละ2 บาทแล้วกัน โลละ2 บาทก็ตันหนึ่งก็2,000เนี่ยอันนี้ขี้วัวขี้ควายนะต้องไปกรอกถุงเองด้วยนะ แต่ถ้าพวกนี้เราตัดมาบดเลย นะฮะ ตันหนึ่งก็ เอาตีไป ตันหนึ่งไม่เกิน100นะฮะเพราะว่าใช้พื้นที่ตัวเองปลูกนะครับผม ก็ไม่เกินนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ไอ้พวก น้ำหมักอะไรไม่ต้องใส่นะครับผมเดี๋ยวจุลินทรีย์ เราหามานะฮะเอาแค่จุลินทรีย์มาโรยนิดหน่อยก็ได้หรือ ถ้าจะไปที่ดินก็จะมีพอดอนะครับผมพอดอเอามาลดนิดหน่อยพอปล่อยให้ธรรมชาติมันทำงานไปนะครับเอาแค่ฟางมาคลุม ไว้นะ แล้วก็ เราใช้เวลาหมักสักครึ่งปีไปเลยนะครับไม่ต้องไปรีบเร่ง ทำปีละ2 ครั้งครั้งละ 7-8 ตันปีหนึ่งเราได้ ปุ๋ย15 ตันโดยที่ลงทุนอยู่ สัก ไม่เกิน 2,000 บาทนะไม่เกิน 2,000 บาท ในระยะ ยาวแต่ว่าเราจะมีต้นทุนในการซื้อเครื่องซื้ออะไรในระยะหนึ่งนะครับผมก็ตีไป ถ้าเราซ่อมบำรุงเป็นอะไรเป็นอายุชุดนี้ก็อยู่10 ปี 10 ปีก็ 4,000 เนาะ 4,000 ค่าปุ๋ยอีก 1,000 ก็ปีละ 5,000 5,000 ได้15 ตัน โอ้15 ตันนี้ 5,000 ตกไปตันละเท่าไหร่15 ตันก็เดี๋ยวนะ15 ตกตันละ300 บาทนะครับผมประมาณ300 บาทเนาะ ถูกไหม50 ตันตันหนึ่ง5,000 หาร15ประมาณ300 บาท3คูณ15ประมาณ300ครับผม ก็ตกแค่นี้นะครับปุ๋ยตันละ300 บาท แล้วก็เป็นราคายืนคงที่นะครับผมไม่ต้องสวิงกับราคาน้ำมันไม่ต้องสวิงกับ ต้นทุนการผลิตใดๆของ เขาเรียกอะไรค่าการตลาดอะไรไม่มีนะฮะเพราะเราอยู่กับ ของเราเองทั้งหมดเลยนะครับผมพึ่งตัวเองทั้งหมดได้ อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนคิดนะฮะอยากให้ทุกคนคิดเพราะว่า ทุกอย่างมันมีแต่ ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าผลผลิตของเรายังราคา แทบจะไม่ขยับไม่อะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเน้นการทำอยู่ทำกินก่อนดีกว่านะครับกินให้อิ่ม แล้วก็ กินของดีๆก่อนแล้วก็ ที่เหลือเราค่อยเก็บผลผลิตแปรรูปขายนะครับผมอันนี้เราก็ ทำตลาดออนไลน์ได้นะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่ง พ่อค้าคนกลางอะไรมากมายแต่ว่าก็จะมี ค่าจัดส่งนิดนึงเพราะฉะนั้น เราแปรรูปให้มันมีมูลค่าสูงก่อนแล้วค่อย จัดส่งดีกว่าค่าจัดส่งจะได้ไม่แพงกว่าสินค้านะครับผมก็ เรียนรู้กันไปนะครับผมเราก็ ค่อยๆขยับนะฮะขยับหาความเหมาะสมของตัวเองแต่ว่าอันไหนมันลดต้นทุนได้เราก็ทำเนี่ยอย่างเนี้ยกากน้ำตาลไม่ต้องซื้อมาเลยนะครับผมก็คือตัวมันหวานอยู่แล้วนะ มันก็เลยไม่ต้องซื้อใดๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับผม ลอง ลองดูนะฮะลองดู ก็คือถ้าเราเป็นเกษตรกรเราลดต้นทุนไม่ได้เนี่ยมันก็จะแบกรับต้นทุนไปเรื่อยๆนะครับสุดท้าย มันก็จะเป็น หนี้สินไม่สิ้นสุดนะครับผม ไม่สิ้นสุด มีคนบอกว่าเอ้ยเอาอ้อย ราคาสูงมาบดได้ไงจริงๆอ้อยมันราคามันไม่สูงนะครับผม กิโลละบาทเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวปิดก่อน นะ ปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม ปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่คือ หลักแนวคิดนะอย่าง ใบกล้วยต้นกล้วยอะไรก็สามารถมาบดทำได้นะครับผมก็บดผสมกันไปเลย เนี่ยครับผม ถ้าเราลดต้นทุนในเรื่องของพลังงานเรื่องของปุ๋ยได้นะครับผม นะ พลังงานต้นกำลังทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้า ทั้งปุ๋ยตอนนี้แพงหมดนะฮะขึ้นราคาหมดเลยนะครับผม ขึ้นราคาแบบ ไม่มีท่าจะลดได้เลยนะครับผม ถ้าเราจำยอมก็คือเราก็จะได้ ต้นทุนที่สูงขึ้นแต่ผลผลิตเรา ได้เท่าเดิมหรืออาจจะลดลงนะถ้าเราใช้เคมีดินมันก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆเราก็จะใช้ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆไอ้พวกนี้นะเนี่ยเราหมักเสร็จแล้วนะ เนี่ยเราหมักเสร็จแล้ว นะดู รูพรุนนะฮะผมดูรูพรุนของเนี่ยยังอยู่นะฮะอันนี้เป็นต้นอ้อยที่หมักเสร็จแล้ว ที่เราเห็นขี้วัวขี้ไอ้ที่เห็นแกลบอยู่นี่ก็ เป็นผสมขี้วัวด้วยนะครับผมผสมขี้วัวขี้ควายนะครับ อันนี้เราก็ ไปใช้ได้เลยอันนี้นะครับผมใช้ได้เลย นะอันนี้หมักเสร็จแล้วนะครับผมเราใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราทดสอบกับต้นกระท่อมดู ใบเขียวโตเร็วมากเลยนะครับผมกับต้นอินทผลัมนะครับผม ผมจะลองปลูก ทุเรียนดูเหมือนกันนะครับแต่ผมจะหมักดินก่อนนะ นี่คือ ปุ๋ยที่เราทำเองนะฮะต้นทุน แทบจะกิโลกรัมละ10 สตางค์ <laughs> ตีให้กิโลกรัมละ25 ตังค์แล้วกันกิโลละสลึงกันแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าถูกเกินไปนะครับผมเดี๋ยวถูกเกินไปจะหาว่าเป็นของไม่ดี <laughs> ไม่จริงนะฮะอันนี้เพราะเราทำตัวเองทำใช้เอง มันได้อยู่แล้วแหละนะครับผม นะอันนี้ก็คือตัวที่สำเร็จแล้ว เราทำกองไว้ประมาณตันหนึ่งนะ ก็จะเอาไปใช้นาข้าวนะ โอเคนี่คือเราทำเองนะฮะ ไม่ต้องไปเสียดายนะฮะ อ้อยตันละ1,000 กว่าบาท นะไม่ต้องเสียดาย ซื้อกากน้ำตาล ยังแพงกว่านะฮะกากน้ำตาลกิโล เท่าไหร่10 บาทหรือเปล่าทุกวัน9 บาท10 บาทนะเพราะฉะนั้น เราอันนี้เราปลูกเองเราปลูกเองอยู่ตรงนี้นะข้างๆเลยไม่มีการนำเข้าเลยเพราะฉะนั้นเราหมุนเวียนอยู่ในนี้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม เราก็ใช้ชีวิตในนี้ได้สบายๆนะต้นทุนก็ น้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะยิ่งทำยิ่ง ต้นทุนยิ่งน้อยลงแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินก็จะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะดูสังเกตดูข้างเนี่ย ข้างล่างมีแต่ใบไม้มีแต่อะไรนะฮะดินก็จะ ร่วนซุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย เราก็ปลูก มันนะฮะเนี่ย มันเลือดนะ มันเลือดอยู่ ข้างๆต้นไม้ข้างๆต้น ยางนาเราเลยนะครับผมอันนี้ตรงนี้เป็นพยุงนะ ข้างๆก็จะเป็นต้นข่อยนะครับผมอันนี้ใบไม้ที่มันร่วงลงมาเนี่ยเต็มหมดเลยนะ ยิ่งทำยิ่งสมบูรณ์ยิ่งดีนะครับผมไม่ใช่ยิ่งทำยิ่งแย่นะ ยิ่งนานวันยิ่งสมบูรณ์ยิ่ง ง่ายชีวิตเรายิ่งง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไป ดิ้นรนอะไรมากมาย แทบปัจจัยภายนอกเราถ้าเราไม่นำเข้าพวกนี้แล้วมันก็จบนะครับผมไม่มีอะไรก็คือถ้าเราทำเกษตรนะก็คือผลิตอาหารอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราไม่นำเข้าเรื่องพลังงานไม่นำเข้าเรื่องของปุ๋ยนะฮะ ยาเคมีนี่ตัดออกเลยเพราะเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับผมเราทำอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ใช้นะครับผม แต่เราจะปุ๋ยอินทรีย์เราก็จะไม่ซื้อแบบนี้เราก็คือ ตัดออกหมดเลยเหลือแค่ พึ่งตัวเองในเรื่องของพลังงานได้ก็จบนะครับผมเรียนรู้ให้ทำให้เป็นแล้วก็ ไม่ต้องไป อะไรมากปล่อยให้ ธรรมชาติมันทำการย่อยสลายตัวมันเองแล้วเราก็เก็บเกี่ยวเอาเฉพาะส่วนที่ ดีส่วนที่เป็นชั้นยอดมาใช้งานนะครับผม เนาะโอเคอันนี้เป็นแนวคิดผมอยากคิดชวนคิดต่างนิดนึงนะครับผมถ้าเราทำงานเพื่อขายนะขายแล้วเอาเงินไปซื้อปัจจัยการผลิตทุกรอบนะฮะเอาไปซื้อปุ๋ยเอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์เอาไปซื้ออะไรทุกรอบเลยมี เครื่องจักรใช้น้ำมันกันทุกรอบการผลิตอย่างนี้มันก็ ปัจจัยการผลิตถ้าเราพึ่งคนอื่นมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆราคามันก็ กดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะนายทุนรวยแต่ คนทำจนเอาจนเอามีแต่หนี้นะครับผมนะอันนี้เป็นแนวคิดเราต้องคิดกลับด้านนะครับผมเราจะไม่พึ่งเขา ปล่อยให้มัน เอาปุ๋ยมาเร่ขายอยู่หน้าประตูเราก็บอกว่ากองไว้นั่นแหละไม่ต้องเอาเงี้ย เท่กว่านะครับผม <laughs> โอเคไหม ความคิดมันบ้าๆบอๆเนาะ <laughs> โอเคผม ขอบคุณครับผมคิดแล้วผมทำจริงแล้วผมก็วางแผนมานานด้วยนะครับผมวางแผนตั้งแต่การปลูกอ้อยนะครับผมตั้งแต่การทดสอบการทำปุ๋ยนะครับผมเนี่ยการเช็ค ค่า pH อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้พร้อมเลยนะครับพร้อมที่จะไปใส่ผักใส่อะไรได้เลยนะครับผมคือเรา ก็จะมีวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยนิดนึงการทำ จุลินทรีย์มาช่วยนะครับผมทุกอย่างนี้เราพอจุลินทรีย์มันอยู่ในสวนเราแล้วนะเราก็แค่ล่อมันเข้ามาก็จบโดยใช้น้ำตาลแต่ตอนนี้เราไม่ต้องล่อแล้วเพราะว่าอ้อยมันหวานอยู่แล้วนะครับผมเนาะ ไอกากน้ำตาลที่เขาเอามาทำน้ำหมักอะไรต่างๆเนี่ยนั่นคือการขยายตัวจุลินทรีย์ไอเราไม่ต้องใช้เลยกากน้ำตาลที่มัน มีอะไรนะมีหินปูนมีอะไรต่างๆนั้นมันเป็นของเศษแล้วคำว่ากากมันไม่น่าใช้แล้วเพราะฉะนั้นเราเอาหัวมันเลยเนี่ยดีกว่าเยอะนะครับผมเนาะโอเค <laughs> พูดไปก็โม้นะครับผมสวัสดีครับผม